เออก้มเงยก้มเงยเลยแรงๆเลยวุดวัดวุดวัดเลยเออนะ ลองใส่ซ้ายใส่ขวาดูสิครับมีไหม มีเสียวปวดอะไรไหมหันหน้ามางี้ครับ หันหน้าเออมีไหม เออนะ มีไหมครับ
ไม่มีไม่มี
ตอนแรกมีปวดใช่ไหมก้มเงยจะไม่ได้เลยใช่ไหม
มันก้มแล้วมันเงยไม่ได้เงยไม่ขึ้น
ก็นั่นแหละ
เงยแล้วตัวงออ่ะ
เออนี่เอาเอาแรงๆเลย
แล้วก้มมันขึ้นแล้วตัวงอ
เออเอาแรงๆเลยเดี๋ยวผมบอกวิธี เดี๋ยวแก้ให้ มีไหม มีไหม
ดีแล้ว
ยกแขนยกขาแล้วครับปวดไหม ได้ไหมขาซ้ายขาขวาแขนมี เคล็ดขัดยอกตรงไหนไหมครับ แขนมีไหม พอแล้วครับมีไหม โอเคไหม
โอเคโอเค
<laughs> อ่าโอเคเนาะ
เมื่อก่อนเนี่ยพอเราก้มก้มลงไปทำอะไรแป๊บเดียวยืดตัวไม่ได้
อืมนั่นแหละนั่นแหละที่ที่ที่มันเป็นอยู่อะลองยืดตัวดูที่มันเป็นไหมทีเนี้ย
ไม่เป็นแล้ว
ยืดซ้ายยืดขวาดูที่ เออนะเออนะ
ไม่เป็นแล้ว
ไม่เป็นเนาะเป็นมากี่ปีนะ
โอ้ยสองปีได้มั้งสองปีสองปีอ่ะ
ที่ปวดหลังอยู่เนี่ยนะ
อ่า
นั่นแหละนั่นแหละถ้าถ้าถ้ามันเป็นอยู่บอกผมเลยบอกผมตอนนี้เลย เดี๋ยวผมแก้ให้ทันทีเลย
ไม่เป็นแล้ว
โอ้เป็นมาตั้งสองสามปีเนาะ เรื้อรังมาใช่ไหมกินยาไหมครับได้กินยาไหม
เออไม่กินผมไม่คนไม่กินยาอยู่แล้ว
เออ โอเคครับขอบคุณมากครับ
หมอให้กินยา ความเบาหวานเนี่ยไม่กินมาสองปีหมอยังตกใจ
<laughs> เออ ครับโอเคครับ